คือบอกมีซุปอิหยังก็
ซุปบักมี่กับซุปบักเขีย
อืม
เนี่ยซุปบักมี่คือกันสองถุงอืม
สองถุง อืม มาหูว่ามันถุงเดียวกันว่ามันเพื่อยัง
แม่จมของมือไม่แก้ไปน้อยลงก็หน่อย จมไม่ค่อยว่าค่อย บักมี่บ่อื่นบ่อยากตั้งต้นมันก็ไปซื้อน้อม ไม่ลาบง่วง สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวน้ำตกไข่ จำแจ้วตื้มอีกคือเก้าล่ะอีแม่อิ่มแล้วเบิ่งโทรทัศน์อยู่ทางนอก คุยซุปเปอร์เขีย นี่ซุปบักมี่ซุปเปอร์เขียซุปบักมี่ ลาบง่วง
มีก็มีบักเขือก็มีแล้วก็จ่มนะอยากคือบ่ซื้อโอ้คือบ่ซุบเอาแล้วว่ะ
ยากไม่เวลาเนาะ เรามักจมซื่อๆ จมไปตามภาษาเรา
นัวแล้วเด้จ้ะ จานนี้นัวแล้วเด้บ่ต้องเติม
ขาดชูรสขาดชูรส
อืมเติมมานั่ง
ขาดชูรส หอมแดงจ้ะ ผู้ใดเอาใส่ไว้บ่ฉันไม่ได้ปอก ไปจำแจ้วซะคือเก่า ขาดชูรสแต่ว่าเขากินหยังก็แซ่บคือเก่า นี่ยำ เป็นไหนผู้รสชาติ
แซ่บ
ขอซิมเบิ่งดูยายพรไม่จะแสบแสบจักแสบหยัง
อ่อนเปรี้ยวไปหน่อยหนึ่ง
มึงซิมแล้วเจ๊
เค็มแล้ว
อืม กระดาษมั้ง เจ๊ยืนยังอยู่ข้างเดียว
อืมกินเลยมันสามารถเจอเรียกกระดาษใช่ไหม จริงขยับ
ไปซื้อกระดาษกล่อง
ซื้อๆไว้ยังมันเบิดเลยติ ยังอยู่เลย
วาง เอาส้มป่ามันก็เป็นออกสีนี่ยาย เนี่ยตี
อยากเคยออกมันเป็นซั่นเลย
มันเป็นเมื่อกล่องบ่
เนื้อปลาเตี ก็ขาดชูรส
เออ
หลายคนบ่หูแล้ว
ข้อยนี่คน
อีแม่กินแล้วก็จะต้องมาแจ้วขาดชูรส
เขากินแล้วบ่เห็นระวังได้เลย
อันนี้สิ้นแห้งสิ้นแห้งกับขาดเกลือ เฮ้ยโทรทัศน์ข้างนอกมองตั้งโทรทัศน์ อย่าแล้วนั่งเบิ่งเขาเพื่อเปิดไปโอ้ มันบ่ปิดมุ้งด้วย มันก็ช่วยเขามากเลย สูตรไหมใส่บ่ได้ว่าสิลดใจโอ้ยลดบ่ทันได้ดอกพี่น้องตอนนี้ แต่ยามได้สิลดได้บางมีก็แก้ไปน้อยหนึ่งนะยายพ่อนเนาะยำถึกสร้างมัน
อืม
ผักกระเดา บางมีอ่อนก็บ่มาสุบ หมูมีแก้มาสุบ
ก็บ่มีมั้ง
สุปเขียแหละ
นะ ล้างมือกินข้าว
กินบ่ข้าวกับซุปบักมี่นะครับ
บ่ ไปกินหยัง
อืมกินแล้วลูก นั่งเลย ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง ต้องเผ็ด จำแจ้วใส่ มาลาข่าวบ่